ปลาทองท่องนิยาย บทที่ ยี่สิบหก จินชิงตะลึงงันอยู่ในใจไม่น้อย จางหานเฟิงคือเจ้าของหอสุรากุ้ยฮวาตัวจริงหรือนี่ นางอายุแค่นี้ นางทำได้อย่างไร หลังจากที่นางก้าวออกจากเรือนในชุดสีฟ้าอ่อนที่ดูธรรมดายิ่ง ปักปิ่นระยะผีเสื้อล้อวสันอันเดิม ใบหน้างามปราศจากเครื่องประทินโฉมใดๆ นางก็เอ่ยสั่งน้ำเสียงทรงอำนาจ จินชิง เตรียมรถม้า ขอรับ จานหันเฟื่องน้ำเสียงเข้มและมั่นคงของจิ้นชิงทำให้ความรู้สึกว่าเต็มใจที่จะรับคำสั่งของนาง ดวงตาหงหันไปมองด้วยความแปลกใจยิ่ง คุณหนูใหญ่เจ้าคะ ตันตันรู้สึกได้เช่นกัน นายและบ่าวรู้ใจกัน แล้วคุณหนูใหญ่สกุลจางก็เดินนำหน้าสาวใช้คนสนิทตรงไปยังประตูเข้าออกบ้านสกุลจาง ระหว่างทางเดินตันตันก็พูดขึ้นมาอีก จินชิงแปลกไปนะเจ้าคะ แปลกอย่างไร เหมือนจะเต็มใจทำตามที่คุณหนูใหญ่สั่ง คงได้ยินที่ข้าพูดกับท่านอ๋องเมื่อครู่ ว่าข้าคือเจ้าของหอสุรากุ้ยฮวา เป็นเช่นนี้นี่เอง ตันตันพยักหน้าอยู่ทางด้านหลังอย่างเข้าใจแล้ว ตันตัน นางมีสีหน้าเยือกเย็นเพิ่มขึ้นสามส่วน เพราะไม่ต้องการให้ผู้ใดรู้เรื่องมากไปกว่านี้ จึงต้องเตือนตันตันเอาไว้ เจ้าอย่าพูดเรื่องนี้กับผู้ใด เรื่องที่ข้าเป็นเจ้าของหอสุรากุ้ยฮวา บ่าวไม่พูดหรอกเจ้าค่ะ ไม่พูดมาตั้งหลายปีแล้ว ยามนี้นางกำลังครุ่นคิด เพื่อความอยู่รอดของหอสุรากุ้ยฮวา เพื่อป้องกันภัยร้ายที่อาจจะมาเยือนในอนาคต นางต้องทำอะไรบางอย่างเอาไว้ล่วงหน้า เมื่อเดินมาถึงโถงด้านหน้าที่ใช้ต้อนรับแขก จางหานเฟิ่งเจอกับแม่บ้านเจิ้น จึงบอกกล่าวเอาไว้ว่าจะออกไปข้างนอก อีกสองชั่วยามจึงจะกลับมา จินชิงควบรถม้ารออยู่ทางเข้าหน้าบ้านสกุลจาง สองนายบ่าวขึ้นไปนั่งด้านใน ครั้นรถม้าหยุดจอดที่หน้าหอสุรากุ้ยฮวา ก็มีเสี่ยวเอื้อมายิ้มแย้มต้อนรับ พางค้อมหลังและผายมือ เชิญขอรับคุณหนู เชิญขอรับ จางหันเฟิ่งยังไม่พูดอะไรตอบ องค์รัชทายาทแห่งแคว้นเป่ยที่อยู่บนชั้นสองก็ส่งเสียงทักทาย หลังจากที่เห็นมาโดยบังเอิญ คุณหนูจาง คุณหนูใหญ่สกุลจางช้อนตาขึ้นมองไปทางชั้นสอง นางเห็นรอยยิ้มนั้นแล้ว ก็รู้สึกหงุดหงิดใจ นางไม่ชอบรอยยิ้มนั้นขององค์รัชทายาทแคว้นเป่ยเลย คารวะองค์รัชทายาทแห่งแคว้นเป่ย จางหานเฟิ่งจงใจวางตัวเหินห่าง ที่ด้านหลังยามนี้ตันตันกำลังมองหาจิ้นชิง ที่นำรถม้าไปเก็บยังโรงม้าอย่างแตกตื่น ในสถานที่เช่นนี้เจ้าไม่ต้องทำความเคารพข้าหรอก อินเหวินหลงละเว้นให้พางขยับตัวเดินไปตามระเบียง รอยยิ้มดีใจประดับอยู่บนใบหน้าคมคายน่ามอง เมื่อเจอเชื้อพระวงศ์แม้จะเป็นเชื้อพระวงศ์ต่างแคว้น สามัญชนอย่างหม่อมฉันก็ต้องทำความเคารพเพคะ นางตอบเสียงดังฟังชัด คุณหนูจาง อินเหวินหลงพึงพอใจในสตรีผู้นี้จริงๆ นางมีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดให้เขาเข้าไปหา ทางที่หน้าตาไม่ได้งดงามไปกว่าสตรีในตำหนักของเขาเลย เพคะ จะเรียกหม่อมฉันว่าคุณหนูจางก็ได้ จะเรียกหม่อมฉันว่าว่าที่ชายาเอกจินอ๋องก็ได้ แต่หม่อมฉันอยากให้องค์รัชทายาททรงเรียกหม่อมฉันว่า ว่าที่ชายาเอกจินอ๋องเสียมากกว่า จางหานเฟิ่งยิ้มอยู่ก็จริง แต่ว่ารอยยิ้มมิไปถึงในส่วนลึกของดวงตาหง เจ้า อินเหวินหลงไม่เคยพบเจอสตรีใดที่กล้าแข่งข้อกับเขาเช่นนี้มาก่อน ทว่าตรงนี้แหละที่ทำให้เขาพึงพอใจในตัวนางอย่างยิ่ง จึงกล่าวคำชมออกไปอย่างไม่คิดจะรับรู้ความไม่พอใจของนาง การแสดงของเจ้าเมื่อคืนนี้ช่างตรึงตาข้ายิ่งนัก จริงหรือเพคะ จินอ๋องก็พูดกับหม่อมฉันเช่นนี้ นางอมยิ้มด้วยความเขินอาย เมื่อกล่าวถึงจินเย่หยางบทจะแสดงท่าทางรักกันหวานชื่น ให้เห็นนางก็ทำได้ อินเหวินหลงรู้สึกไม่พอใจ ดวงตามองดวงหน้าจิ้มลิ้มพริ้มเพราคำเหง แต่แล้วก็หัวเราะเสียงแผ่วออกมา เดินต่อไปจนกระทั่งหยุดยืนอยู่ตรงหน้าสตรีตัวน้อย เจ้าอยากลองไปเที่ยวชม ดินแดนของแคว้นเป่ยบ้างหรือไม่ ที่นั่นงดงามอยู่ไม่น้อย สตรีที่ถูกชวนตรงๆเช่นนี้ ถึงกับเลิกคิ้วดุจใบหลิวขึ้นมาวูบหนึ่ง แล้วนางก็คลี่ยิ้มผลิบานออกมา ก่อนจะพูดโต้ตอบน้ำเสียงนุ่มนวลอ่อนหวานผิดปกติ หม่อมฉันอยากจะลองไปเที่ยวชมตำหนักพยัคฆ์หมอกของจินอ๋องมากกว่า หม่อมฉันยังไม่เคยไปที่นั่นเลย ไม่รู้ว่าจะงดงามมากเพียงใด อินเหวินหลง รักษารอยยิ้มบนใบหน้าเอาไว้ไม่ได้แล้ว สตรีผู้นี้พยศยิ่งนัก กล้าตอบเขากลับทุกคำ เมื่อใช้ไม้อ่อนไม่ได้ ก็คงต้องใช้ไม้แข็งเท่านั้นนี่แหละ อีกสองวัน เขาจะเดินทางกลับแคว้นเป่ย ขอให้เดินทางกลับปลอดภัยเพคะ จางหานเฟิงยอบกายกล่าวลาล่วงหน้า ประจวบเหมาะกับหลงจูเดินเข้ามาพอดี หลงจูยิ้มทักทายนาง ราวกับเป็นลูกค้าผู้หนึ่ง ว่าที่ชายาเอก หลงจู้ข้ามาคุยเรื่องบ้าน นางหันไปมองทางหลงจู้ในทันใดเป็นการบอกกล่าวแก่องค์รัชทายาทแห่งแคว้นเป่ยว่าไม่อยากเสวนาด้วย เชิญเชิญเชิญที่ห้องหมายเลขหนึ่ง หลงจู้ผายมือพลางเบี่ยงตัวเปิดทางให้จางหานเฟิงตันตะละจิ้นชิงที่เพิ่งมาถึงเมื่อครู่ต่างเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นบนจินชิงมองปลายตาไปที่อินเวินหลงด้วยประกายตาแห่งความเป็นอริพอมาได้ทันได้ยินคำชักชวนของบุรุษผู้นี้พอดีแล้วก็หลบสายตามองพื้นเดินตามหลังว่าที่ชายาเอกชินอ๋องกับตันตันไป จางหานเฟิงเหยียบระเบียงชั้นสองเท่านั้นดวงตาหงของนางก็มองไปยังคนผู้หนึ่ง บุรุษหนุ่มผู้นั้นมีหน้าตาคมคายกลิ่นอายสูงสักแผ่ออกมาและความตาไวของนางทำให้มองเห็นแหวนที่อยู่บนนิ้วของคนผู้นั้นร่างของนางเกือบมีปฏิกิริยาโต้ตอบออกมาดีที่ยังยั้งเอาไว้ได้ทันจากนั้นนางก็เดินต่อไปยังชั้นสามทันทีที่ปิดประตูห้องหมายเลขหนึ่งคุณหนูใหญ่สกุลจางก็มิอาจเก็บความสงสัยได้อีกต่อไปนางเอ่ยถามหลงจู้เสียงเบา คนผู้นั้นที่ข้ามอง มาพบองค์รัชทายาทแห่งแคว้นเป่ย หลงจู้ตอบกลับมาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในหอสุรากุ้ยฮวายามที่ต้องรู้เรื่องดี มาพบองค์รัชทายาทแห่งแคว้นเป่ย ถูกต้องแล้วจองห้องส่วนตัวห้องหนึ่งที่ชั้นสองแล้วเข้าไปคุยกัน เมื่อหนึ่งชั่วยามก่อนข้าไปพบกับท่านผู้เฒ่าฉีมา นางลดตัวนั่งลงบนเก้าอี้แล้วก็ดึงกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาวางไว้บนโต๊ะ ผู้ที่ซื้อยาพิษและยาถอนพิษใจขาดไปก็คือบุรุษผู้หนึ่งคนผู้นั้นสวมแหวนเช่นนี้และข้าก็เพิ่งจะเห็นแหวนวงนี้ไปเมื่อครู่นี้เอง อย่าบอกนะว่า หลงจู้ทำตาโตขึ้นมาพอเพิ่งจะเห็นแหวนวงนี้บนนิ้วของบุรุษผู้นั้นเช่นกัน ถูกต้องแล้วเป็นคนผู้นั้นแน่ จางหานเฟิงมีสีหน้าเคร่งเครียดและเยือกเย็นเต็มสิบส่วนข้อสันนิษฐานของนางเป็นจริงเรื่องนี้เกี่ยวพันกับแคว้นเป่ยแต่บุรุษผู้นั้นเป็นใครนางจึงเอ่ยกับหลงจู้ออกไป ข้าต้องการรู้ว่าคนผู้นั้นเป็นใครให้คนของเราไปหาข้อมูลมา แล้วจะให้คนของเราไปตรวจสอบแต่เอ๊ะ หลงจู้มองไปทางจิ้นชิงทันใดเพราะตกใจอยู่ไม่น้อยแต่ที่สุดก็เผยความลับออกไปจนได้ว่าใครคือเจ้าของหอสุรากุ้ยฮวาตัวจริง ท่านอ๋องรู้เรื่องนี้แล้ว เจ้าของหอสุรากุ้ยฮวาตัวจริงเทน้ำชาให้กับมือตนเองอย่างเอื่อยเฉอย รู้แล้ว หลงจู้ยังมีสีหน้ามึนงงและตกใจ ถูกต้องรู้ไม่ถึงครึ่งชั่วยามก่อน แล้วท่านอ๋อง มีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง ผู้เฒ่าถามเสียงต่ำใจลอยคว้าง ขึ้นมาอยู่กลางอากาศเสียแล้วจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นใช่หรือไม่ มีปฏิกิริยาอย่างไรนะหรือให้ทายข้ายิ่ง นางพูดแล้วก็อมยิ้มน้อยๆอยู่หลังถ้วยชาว่าที่สามีของนางน่ารักเสียไม่มีใครว่าเขาโหดเหี้ยมกันไม่เลยแม้แต่น้อย ให้ทาย หลงจูเปลี่ยนจากตกใจมาเป็นมึนงง ข้าอยากทำอะไรก็ทำแม้แต่การฆ่าคนก็ตาม จริงหรือนี่ หลงจูตาโตขึ้นอีกแล้วพอคาดไม่ถึงกับคำตอบนี้ ถูกต้องแล้ว แต่สตรีตัวเล็กๆอย่างข้าไม่ฆ่าใครหรอกนะบาปกรรมยิ่ง อ๋อข้ามีเรื่องสำคัญยิ่งที่จะอยากพูดกับท่านลุง นางมองหลงจูด้วยแววตาเคร่งเครียด เรื่องใด หลงจูย่นหัวคิ้วเคร่งเครียดตาม หอสุรากุ้ยฮวาเลิกขายยาพิษ เอ๊ะเอ๊ะเพราะเหตุใดกัน ข้าเพิ่งออกมาจากคุกหลวงถ้าเปลี่ยนจากตาเฒ่าผู้เฒ่าฉีกลายเป็นหอสุรากุ้ยฮวาหอสุรากุ้ยฮวาต้องถึงการดับสูญเป็นแน่โทษตายจะมาถึงคอทุกคน จินชิงชำเลืองสายตามองจางหันเฟิงเงียบๆนางเป็นสตรีที่น่ากลัวยิ่งรอบคอบเยือกเย็นฉลาดริมฝีปากคมและมีลางสังหรณ์ที่เฉียบคมนักคำชมของโอหยางไปที่เคยกล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้กล่าวได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนแม้แต่น้อย แต่ถ้าเรายังขายยาพิษต่อไป นางเทน้ำชาให้ตนเองอีกถ้วยอย่างเอื่อยเฉอย แม้เราจะตรวจสอบเบื้องหลังของคนผู้นั้นก่อนจะซื้อขายถามว่าสักวันหนึ่งก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้ อืม ข้าเข้าใจแล้ว หลงจูพยักหน้ารับใจที่เต้นแรงกลับมานิ่งสงบเหมือนเดิม อีกสองวันขบวนราชทูตแห่งแคว้นเป่ยจะออกเดินทางกลับข้าอยากรู้ก่อนว่าคนผู้นั้นเป็นใครและจะได้ปรึกษาพี่ชายข้า นางนึกถึงโอหยางไปขึ้นมาเพราะบางเรื่องก็ทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ ข้าจะรีบให้คนของเราไปสืบหาข้อมูลเดี๋ยวนี้ หลงจูพยักหน้าขึงขังรู้อยู่เต็มอกว่ายามนี้บ้านเมืองกำลังเกิดสถานการณ์ตึงเครียดแล้วผู้เฒ่าก็หยิบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งออกมาจากอกเสื้อยื่นให้จางหานเฟิง เอานี่สมุดบัญชีลับของนายอำเภอเชียงตง นางคิดจะเล่นงานราชครูเหลียงในเมื่อเล่นงานเจ้าตัวโดยตรงไม่ได้ก็ต้องเล่นงานคนรอบข้างเพื่อให้มีผลกระทบแทนมือเรียวของจางหานเฟิงหยิบสมุดบัญชีลับของนายอำเภอเชียงตงมาเปิดอ่านดวงตาหงกวาดไปตามตัวอักษรเงียบๆระหว่างนั้นหลงจูก็มีรายงานข้อมูลบางอย่างขึ้นมา หัวหน้ามือปราบจ้านที่อำเภอเชียงตงเป็นคนเลวยิ่งนัก ใช้อำนาจบาตรใหญ่ข่มเหงชาวบ้านตาดำๆเมื่อหลายเดือนก่อนเกิดถูกใจฮูหยินครอบครัวหนึ่ง ถึงกับฉุดฮูหยินผู้นั้นมาเป็นเมียของตนเอง เลวยิ่ง จางหันเฟิ่งชิงชังคนเช่นนี้ ผู้เป็นสามีเคยตีกองร้องทุกข์ฟ้องกับทางเชียงตงแต่ก็ไม่ได้รับการเหลียวแลใดๆและยังที่ต้องการมายังเมืองหลวงเพื่อทำการฟ้องร้องหัวหน้ามือปราบชาติ ขณะกำลังเดินทางมานั้น จู่ๆก็ถูกลอบทำร้ายจนขาพิการ ผู้เฒ่าเอ่ยออกมาอย่างเห็นอกเห็นใจผู้เคราะห์ร้ายไม่น้อย ท่านลุงท่านจะไปถามหาผู้เป็นสามีให้ข้าหน่อยต้องการแก้แค้นหรือว่าต้องการความยุติธรรมหรือไม่ใครอยากช่วยเปิดโปงเรื่องเลวร้ายของคนพูดคนเหล่านี้ ได้ ข้าจะให้คนของเราไปถามให้ หลงจูรับปากทันใด ดีนางมีประกายตาคมกริบและเย็นชาเพิ่มขึ้นอีกสามส่วนจากนั้นก็หันไปทางจิ้นชิงเพราะนางไม่อยากพลาดโอกาสอันดีงามนี้ไป จินชิงข้าต้องการให้เจ้าทำงานหนึ่งให้ ขอรับว่าที่ชายาเอกสั่งมาได้เลย จินชิงน้อมรับคำสั่ง เจ้าลอบติดตามคนผู้นั้นให้ข้าหน่อยข้าไม่อยากให้คลาดสายตาไป นางสั่งขึ้นมาสีหน้าเยือกเย็นบุรุษที่สวมแหวนหยกผู้นั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องสำคัญเป็นแน่ ขอรับจินชิงพร้อมที่จะทำตาม ใครอยากเจอพี่ชายเสร็จแล้วสินางพึมพำทางที่เพิ่งเจอกันที่คุกหลวง เรื่องนี้จัดการได้ไม่ยาก หลงจูเอ่ยขึ้นมาทันใดเส้นทางการเข้าไปแจ้งข่าวถึงเสนาบดีฝ่ายซ้ายทำได้อย่างง่ายดายพอเงินใช้จูงจมูกคนได้ ดีข้าอยากพบเขาทันทีพอเจอคนผู้นั้นแล้วคนที่ซื้อยาพิษและก็ยาถอนพิษใจขาดจากท่านผู้เฒ่าฉี หลงจูลุกขึ้นแล้วเดินจากไปจินฉิงก็ขยับตัวเช่นกันทว่ายามนี้ไม่มีใครดูแลความปลอดภัยกับจางหานเฟิงพอจินเหอไปกับจินเย่หยางจินเล่อดูแลความปลอดภัยของจางซานหลงและจินเทียนดูแลจางอิงถิง พลันร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่ชั้นสามของหอสุรากุ้ยฮาวาองครักษ์หนิงกลับมาแล้ว ท่านอ๋องมีรับสั่งให้ข้ามาดูแลความปลอดภัยของว่าที่ชายาเอกขอรับ ดียิ่งข้ากำลังเป็นห่วงเรื่องนี้อยู่พอดี ท่านหายดีแล้วใช่หรือไม่ จินชิงถามสหายผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของจินเย่หยางเช่นกัน ข้าหายดีแล้ว ข้าต้องไปทำงานชิ้นหนึ่งให้กับว่าที่ชายาเอกและต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ ถ้าเกิดคนผู้นั้นออกไปจากหอสุรากุ้ยฮาวาข้ากลัวจะคลาดสายตา จินชิงบอกให้รับรู้เจ้าไปเถิดข้าจะดูแลว่าที่ชายาเอกให้ดี องครักษ์หนิงเข้ามายืนดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนางอยู่ในห้องพลันสตรีตัวน้อยก็เอ่ยขึ้นราวกับกำลังหยอกเย้า เดี๋ยวพี่ชายข้าก็จะมาที่นี่ องครักษ์หนิงชำเลืองสายตามองนางที่นั่งจิบน้ำชาเอ่ยเฉยอยู่ บนเก้าอี้เงียบๆฟังนางเอ่ยต่อไปอีกน้ำเสียงหนึ่งนุ่มนวลแต่เป็นการเป็นงานยิ่ง นักฆ่ากลุ่มที่ใช้ผงพิษใจขาดนั้นเป็นคนของแคว้นเปย ว่าที่ชายาเอกพิสูจน์ได้แล้วหรือเช่นนั้น ข้าได้ยินมาว่าพวกองครักษ์หลวงจับตัวตาเฒ่าฉีแห่งพิษได้แล้ว ถูกต้องแล้วแต่ตอนนี้ท่านผู้เฒ่าฉีก็กำลังปรุงยาถอนพิษใจขาดให้กับเซียนอ๋องอยู่ นางเอ่ยออกมาและชำเลืองสายตามองหน้าองครักษ์หนิงเห็นอีกฝ่ายดูเป็นปกติดีนางก็โล่งใจและเอ่ยต่อน้ำเสียงเคร่งขรึมข้าสั่งให้เจี้ยนชิงตามคนผู้นั้นพอคนผู้นั้นมาพบกับองค์รัชทายาทแห่งแคว้นเป่ย ช่างบังเอิญจริงๆที่ได้เห็น แคว้นเป่ยคิดฉวยโอกาส องครักษ์ข้างกายจินเย่หยางพูดแล้วก็ย่นหัวคิ้ววูบหนึ่งสีหน้ากลับมาเป็นผู้ไร้อารมณ์ใดๆเช่นเคย ถูกต้องแล้วในทางกลับกันถ้าแคว้นเจ้าอยู่ในฐานะเดียวกันกับแคว้นเป่ยก็คงเลือกลงมือเช่นนี้เหมือนกัน จางหานเฟิ่งคิดเช่นนั้นจริงๆ พี่ชายบุญธรรมของข้าก็น่าจะเลือกใช้แผนการนี้ คนผู้นั้นเป็นใคร องครักษ์หนิงอดไม่ได้ที่จะถามจริงสินางลืมเรื่องบางอย่างไปเมื่อนึกขึ้นได้จึงรีบลุกขึ้นออกจากเก้าอี้ดวงตาห่มหองมาที่องครักษ์หนิงตรงๆและถามน้ำเสียงต่ำ นักฆ่าจากเผ่าหุยตูจับตัวได้บ้างหรือไม่ข่าวบอกอย่างยิ่งว่ายังไม่ตายหมด ยังเหลือรอดอยู่คน ดีนางกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ในเมื่อทำให้เซียนอ๋องรอดชีวิตไปได้ก็ต้องให้เซียนอ๋องมีพยานและหลักฐานไปถามไถ่หาความยุติธรรมจากฮ่องเต้เซียนตี้แล้วนางก็พึมพำออกมาพลางเดินไปที่หน้าต่างแง้มบานหน้าต่างออกก่อนจะทอดสายตามองไปยังเบื้องล่างนางเห็นอินเหวินหลงนั่งบนอาชาข้างกายของเขามีองครักษ์อยู่ด้วยผู้หนึ่งและนางก็รีบหลบเมื่ออีกฝ่ายแหงนหน้าขึ้นมามองจึงไม่ทันได้เห็นรอยยิ้มแฝงอะไรบางอย่างที่มุมปากนั้น จางหานเฟิงย่นหัวคิ้วดุจใบหลิวของนางนางรู้สึกร้อนๆหนาวๆชอบกล คนผู้นั้นชวนนางไปแคว้นเป่ยเช่นนี้ช่างกล้าหาญนักทั้งที่รู้ว่านางกำลังจะแต่งงานกับจินอ๋องหลงจูก้าวเข้ามาด้วยฝีเท้าเร่งร้อนในมือมีม้วนหนังสือภาพม้วนหนึ่งมาด้วยน้ำเสียงที่พูดเต็มไปด้วยความดีใจพอได้ข้อมูลสำคัญมาเร็วกว่าที่คาดคิด พบแล้วพบแล้วว่าเป็นใคร ใคร จางหานเฟิงหันกลับไปถามหลงจูอย่างตื่นตัวและอยากรู้ องค์ชายแห่งแคว้นเป่ย อินเทียนมู่ นางมองไปยังมวลภาพวาดที่ถูกกางออกบนโต๊ะหอสุรากุ้ยฮวาเป็นแหล่งรวมข่าวสารแน่อยู่แล้วว่าต้องมีภาพเหมือนคนสำคัญของแคว้นต่างๆเผ่าต่างเอาไว้ ใช่ คนผู้นั้นไม่ผิดแน่ นางยิ้มออกมาเมื่อเจอคำตอบที่แน่ชัด แล้วจะทำอย่างไรกันต่อไปดี หลงจู้ถามถึงแผนการขั้นต่อไป จับตัวให้ได้ นางยิ้มเอาเรื่อง ดวงตาหงคมกริบยิ่ง จับตัว หลงจู้มีสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นทันที นั่นหมายความว่าคนของหอสุรากุ้ยฮวาต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเชื้อพระวงศ์ของแคว้นอื่น ถูกต้องแล้ว แต่ไม่เกี่ยวข้องกับหอสุรากุ้ยฮวาหรอก งานนี้ต้องให้พี่ชายบุญธรรมของข้าจัดการ ข้าถึงได้อยากพบเขาอย่างไรเล่า จางหานเฟิงไม่มีทางยอมกลายเป็นเนื้อเข้าปากเสืออย่างแน่นอน อ๋อ ยามนี้ใต้เท้าโอหยางไผกำลังอยู่กับองค์ฮ่องเต้ โอหยางไผถูกโอรสสวรรค์เรียกพบในเมื่อจินเย่หยางต้องไปตรวจกองทัพก่อนออกเดินทางไปยังชายแดน และหัวหน้าองครักษ์หลวงก็กำลังควบคุมตัวฉีฉินให้ปรุงยาถอนพิษ จึงเหลือเพียงเสนาบดีฝ่ายซ้ายผู้ฉลาดเฉลียว เท่านั้นที่พูดคุยปรึกษาด้วยได้ จางหานเฟิ่งฟังแล้วก็พยักหน้า นางนั่งรอ ไม่ว่าจะใช้เวลานานเท่าใดก็ตาม และนางก็บอกกับหลงจู้ให้จัดขนมเตรียมเอาไว้ชุดหนึ่ง นางจะเอากลับบ้านไปด้วย โอหยางไปรายงานต่อองค์ฮ่องเต้ตามความจริงทุกประการ จินเย่ถงเกลี้ยกล่อมแล้วก็สงบ เกลี้ยกล่อมแล้วก็สงบ มือคอยกุมท้องด้านขวาเนืองๆ สีหน้าดูย่ำแย่ยิ่งนัก ฝ่าบาท พระวรกายของฝ่าบาทมีดีขึ้นเลยหรือพะยะค่ะ ยังปวดอยู่เรื่อยๆ ถนอมพระวรกายด้วยพะยะค่ะ โอหยางไปไม่เอ่ยถึงหมอหลวง เพราะเดี๋ยวจะเป็นการฆ่าชีวิตคนเหล่านั้นไป และเมื่อออกจากห้องทรงพระอักษร ขันทีผู้หนึ่งก็เข้ามาบอกกับเขา เสียงพออย่างกล้าๆกลัวๆเป็นเพราะสายขายข่าวให้กับหอสุรากุ้ยฮวา ไต่เท้าโอหยาง น้องสาวบุญธรรมของท่าน เราพบอยู่ที่หอสุรากุ้ยฮวา ว่าที่ชายยาเอกจินอ๋อง มีเรื่องสำคัญที่จะพูดคุยกับใต้เท้า โอหยางไปยังไม่รู้ว่าจางหานเฟิงเป็นเจ้าของหอสุรากุ้ยฮวาตัวจริง แต่ว่าการไปเยือนหอสุรากุ้ยฮวานั้นย่อมต้องมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมอย่างแน่นอน บางทีอาจจะได้รับข้อมูลมาจากหลงจู้ การที่นางเป็นหุ้นส่วนกับหอสุรากุ้ยฮวานั้น ดีอยู่ไม่น้อยสำหรับเขา ครึ่งชั่วยามแล้วที่นางนั่งรอ ในที่สุดพี่ชายบุญธรรมก็ปรากฏตัว ร่างสูงโปร่งสง่าองอาจก้าวเข้ามาในห้องหมายเลขหนึ่งที่นางนั่งอยู่ ข้านั่งรอท่านมาจนก้นของข้ามีรากงอกออกมาแล้ว เจ้าเป็นสตรีเป็นถึงน้องสาวบุญธรรมของข้า เจ้าพูดจาเช่นนี้ได้อย่างไร โอหยางไปก้าวเข้ามา อีกทั้งยังใช้งานฝ่ายตรงข้ามหน้าตาเฉย รินน้ำชาให้ข้าด้วย ข้าคอแห้งยิ่งนัก เจ้าค่ะ นางพลิกถ้วยชา และรินน้ำชาให้อย่างคล่องแคล่ว เอ๊ะ เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร โอหยางไป หันไปเห็นองครักษ์หนิงตรงมุมห้อง ก็ถามขึ้นด้วยความประหลาดใจ เพราะองครักษ์หนิงน่าจะหยุดพักรักษาตัว หลังจากที่เพิ่งถูกพิษห้าอสรพิษเข้าไปไฉนถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ แล้วพิษห้าอสรพิษในกายของเจ้าหายไปหมดแล้วใช่หรือไม่ ข้าน้อยเดินลมปราณในร่างกายดูแล้ว พิษได้สลายไปหมดแล้วขอรับ องครักษ์หนิง เอ่ยตอบกลับมา แววตายามนี้ที่มองโอหยางไป อ่อนโยนเพิ่มขึ้นสามส่วน จินชิงไม่อยู่ โอหยางไปหันกลับมามองจางหานเฟิง เขาเป็นคนช่างสังเกตอยู่แล้ว เมื่อไม่เห็นขุนพลผู้นี้จึงเอ่ยถามออกมา เพราะเช่นนี้ข้าถึงได้อยากพบท่าน ข้าส่งจิ้นชิงตามคนผู้หนึ่งไป แล้วคนผู้นั้นก็สวมแหวนวงนี้ นางวางมือลงบนกระดาษที่มีรูปแหวน พบเจอคนผู้นั้นแล้วหรือ โอหยางไปมีสีหน้าประหลาดใจยิ่ง พอเพิ่งจะผ่านมาไม่กี่ชั่วยามเองนางก็เจอคนผู้นั้นเข้าให้แล้ว ถูกต้องแล้ว ข้ามาหาหลงจูเพราะต้องการให้ทางหลงจูช่วยเหลือ ช่างบังเอิญอย่างยิ่งที่ข้าเจอคนผู้นี้ที่นี่เข้าพอดี คนผู้นั้นเป็นใคร จิงจอกเจ้าเล่ห์ถามทันที องค์ชายห้าแห่งแคว้นเปย อินเทียนมู่ แคว้นเปย โอหยางไป เผยรอยยิ้มที่ดูโหดเหี้ยมขึ้นทีละน้อย สีหน้านุ่มนวลแปรเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นโกรธเกรี้ยว แล้วก็ดุดัน ถูกต้องแล้ว องค์รัชทายาทแห่งแคว้นเปยมาพบกับองค์ชายห้าที่นี่ ถ้าต้องให้คนจับตัวองค์ชายห้าอินเทียนมู่เอาไว้ให้ได้ อย่างน้อยก็เอาไว้ใช้เป็นหลักฐาน หรือพยานให้กับเซียนอ๋องไปเอาเรื่องกับแคว้นเปย พวกเราสามารถผลักเรื่องสงครามออกจากแคว้นเจ้าได้ เจ้า โอหยางไป มองหน้าน้องสาวบุญธรรม ด้วยความตะลึงงัน จากนั้นก็พยักหน้ายอมรับอย่างเห็นด้วย ท่านผู้เฒ่าฉี ถ้าข้าพูดกับเขา ข้าเชื่อว่าเขาจะชี้ตัวผู้ที่ซื้อยาพิษใจขาดให้แน่ นางคิดเกลี้ยกล่อมฉีฉิน ให้เป็นพยานอีกคน เจ้า แผนการของข้าดีหรือไม่ รอบคอบที่สุดแล้ว นางสบสายตาเขม็ง อืม โอหยางไปพยักหน้าเห็นด้วย จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ